พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณลอเรน วอลเกอร์ เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ความโกรธบริสุทธิ์ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสดุดีบทที่ 103 ข้อ 8 พระเจ้าทรงพระกรุณาและมีพระคุณ ทรงกริ้วช้า และอุดมด้วยความรักมั่นคง คุณลอเรน วอลเกอร์ เป็นพยานว่า
คุณแม่ของดิฉันเป็นทั้งฮีโร่และผู้สร้างแรงบันดาลใจในชีวิตของดิฉัน แต่เป็นเพราะท่านติดเหล้า ดิฉันจึงไม่ค่อยได้พบกับท่านมากนัก ดิฉันเฝ้าดูคุณแม่ที่ถูกกลืนกินด้วยความเสพติดอย่างช้าๆ ในระหว่างที่อาการโรคของท่านเลวร้ายมากขึ้น ดิฉันรู้สึกเสียใจมาก จนไม่อยากจะอธิษฐาน วันหนึ่ง ดิฉันโกรธมากจนตะโกนต่อว่าพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้น ดิฉันประหลาดใจที่พระเจ้าทรงตั้งใจฟังดิฉันอย่างอดทน ทำให้ดิฉันเริ่มต้นพูดคุยกับพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวัน การวางใจพระเจ้าในช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าเป็นเรื่องที่ยาก ดิฉันยังคงมีช่วงวันที่ยากลำบาก ในการที่จะลุกจากเตียงเพื่อมาทำกิจวัตรประจำวัน รู้สึกว่าตนเองกำลังเคลื่อนไหวอยู่เท่านั้น แต่การเริ่มต้นวันด้วยการอธิษฐานและอ่านพระคัมภีร์ ช่วยให้ดิฉันสามารถจดจ่อในสิ่งที่จะทำในแต่ละวันได้ ถึงแม้การเจ็บปวดใจของดิฉันยังคงอยู่ แต่ด้วยการใช้เวลากับพระเจ้าและความช่วยเหลือจากพระองค์ ความเจ็บปวดในความสัมพันธ์กับคุณแม่ได้หายไป และความสัมพันธ์ของดิฉันกับพระเจ้าก็เติบโตมากขึ้น การสูญเสียความสัมพันธ์สามารถนำความเศร้า ความสับสน และความโกรธเข้ามา แต่ในความสัมพันธ์ของดิฉันกับคุณแม่ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้ว่า พระเจ้าทรงอยู่กับเราในทุกสถานการณ์ พระองค์ทรงสามารถจัดการกับความโกรธของเราได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า วางใจในพระองค์ผู้ทรงสามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจได้ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อผู้ที่กำลังโกรธคนที่ตนเองรัก ข้าแต่พระเจ้า พระองค์เท่านั้นที่ทราบถึงความเจ็บปวดรวดร้าว และทรงทราบว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถทนได้นานแค่ไหน ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายในการปลดปล่อยความโกรธ โดยไม่มีรากขมขื่นเกิดขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลายอย่างไม่มีเงื่อนไข อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ